ปัญญาแทรคเตอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และแฟนเพจทางช่อง YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ เติมสต็อกนะคะ สินค้าเข้าใหม่ค่ะกับโรตารี่ฟาร์มเทคนะคะ สินค้าใหม่นะคะ คุณภาพมาตรฐานจากโรงงานฟาร์มเทคนะคะ วันนี้ก็นำมารีวิวให้ได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเติมสต็อกเป็นรุ่นขนาด1เมตร60 1เมตร80 และ1เมตร90 นะคะสำหรับขนาด1เมตร60 นะคะ ตัวรหัสรุ่นนะคะ FTR 1648X นะคะ ตัวนี้ก็ใช้กับรถตั้งแต่ 30 แรงม้าจนถึง 40 แรงม้านะคะ ในส่วนของราคานะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 49,500 บาทนะคะ และในส่วนของขนาด1เมตร80 นะคะ รหัสนะคะจะเป็นรุ่น FTR 1854X นะคะ ตัวนี้นะคะใช้กับรถ 45-51 แรงม้านะคะ ราคาอยู่ที่ 57,500 บาทนะคะ และตัวขนาด FTR 1960X นะคะ ตัวนี้ใช้กับขนาด 50-55 แรงม้าได้นะคะ ตัวนี้นะคะ 59,500 บาทนะคะ และรุ่นอื่นๆนะคะสำหรับไซส์ใหญ่ๆนะคะ 2 เมตรขึ้นไปนะคะ ทางร้านก็มีนะคะ มีรุ่น FTR 2066 ขนาด 2 เมตรนะคะ ใช้กับรถนะคะ 50-55 แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 69,500 บาทนะคะ และตัว 2 เมตร 20 นะคะ ใช้กับรถ 60 ถึง 95 แรงม้านะคะ ราคาจะอยู่ที่ 75,000 บาทค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งนะคะ ตามระยะทางนะคะ ในส่วนของราคาที่แจ้งไว้นะคะ เป็นราคาที่ลูกค้าเข้ามารับสินค้าที่หน้าร้านนะคะ จะมีส่วนลดนะคะ ตามโปรโมชั่นให้ 1,000 บาททุกตัวนะคะ ทุกรายการเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจไม่สะดวกเดินทางมาสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยค่ะ สินค้าใหม่มีรับประกันให้ 1 ปีตลอดอายุการใช้งาน 1 ปีนะคะ มีรับประกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 0875223883 095-339-9988 นะคะ สามารถเข้าชมสินค้าได้ทั้ง 2 สาขาเลยนะคะ สาขา 1 ก็อยู่ตลาดท่ามะเขือ ตำบลท่ามะเขือค่ะ สาขา 2 นะคะ อยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี CP บ้านท่าค้อ ตำบลหนองบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ก็สินค้าขาดตลาดนะคะ วันนี้นำมาเติมสต็อกให้คุณลูกค้าได้เลือกเอาไปใช้งานกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามตามเบอร์โทรที่แจ้งไปได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ